เตียก็รู้บอกแปลนแปลน
ก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับเราช่างดีดบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าหน้างานนะผมดีดย้ายกุฏินะครับ30 โลนะครับผม ก็แยกนะครับ กำลังแยกชิ้นส่วนนะครับผม
หูดาก ไปหินใต้ดากเนี่ย
ก็ ด้านหลังเป็นห้องน้ำนะครับผมแต่เป็นปูนนะครับ ด้านในเป็นปูนนะครับ จะประมาณนี้นะผม
เสียมันเขินนี่เสียมัน
ก็เป็นปูนนะครับ แล้วก็เอาไม้มาแปะด้านนอกเฉยๆนะครับ ห้องน้ำนะครับผม ก็เปิดดูเลยนะครับห้องน้ำ เป็นปูนนะครับ ก็ปูนด้านในนะครับผมแล้วก็ฝาข้างก็เป็นไม้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม
อ้าว
อีกจักบาทกันนะ หนึ่ง เอาพ่อกับพ่อ ก็สำหรับห้องน้ำก็จะเอาไป ตามกันนะครับผม ไปด้วยกันนะครับ ก็เสาเป็นเสาปูนนะครับ แต่ตัวบ้านเป็นไม้นะครับผม ห้องน้ำเป็นคานปูนเป็นพื้นปูนเลยนะครับ จะประมาณนี้นะผมก็ คอยดูกันนะครับผมว่าจะดีดย้ายไปได้ไหมครับ ผมว่าน่าจะได้นะครับ
ไอ้เต้อไปเต้อ เปลี่ยนเล่น
ก็จะประมาณนี้นะผม
เปลี่ยนเล่นบ่ล่ะมึงจังไหน
เปลี่ยนเรื่องเลยนะเจ้าไปงานใส่กับมันนะมันเดียวไม่หรอ
เอามาออกได้ไหมอ่ะ
เราจะตามไปเรื่อยๆนะครับ
เอาขึ้นก่อนไหม
2,000 ไร่
แมน
ก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ งวดนี้นะครับผมใช้รถตัวเองนะครับ
รถแต่ รถเมาเนี่ย
ก็บ่าวเตอร์นะครับผมก็ลองกระจกใหม่นะครับ
รถเก๋ง
กระจกแต่งนะครับผม
แอม
จกโง่จากนี้
ปลารถ 4 ล้อ 6 ล้อไอ้รถเขาแต่ละกุฏินะ
ตอนนี้เขาเป็นแฟนของ <laughs> แฟนน้องยังก็
ง่ายจะบอก
กระจกแต่งนะครับผมก็
แต่ละคันนี่
มองไม่เห็นนะครับผมก็เลยต้องติดตั้ง
หากินง่ายหากินได้เนี่ยตรงนั้นเนี่ย
ใหม่นะ
คนไทยก็ ทำไม
ก็รอบนี้ใช้รถตัวเองนะครับผม รถขนย้ายทีมงานไม่ว่างนะครับ ก็เลยต้องใช้รถตัวเองนะครับ อัปเดตนะครับผมเดี๋ยว ดูตอนออกตัวนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม รอติดตามชมนะครับ ก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ก็ออกมาจากสวนนะครับผม ก็อยู่กับเรานะครับผมช่างดีดบ้านนะครับผม ช่างดีดบ้านร้อยเกินครับร้อยเกินก็101นะครับผม ฮะ เอาพี่อัพไปนะ ก็อยู่ตีนเขานะครับผมก็อยู่อำเภอ ภูกระดึงนะครับ ภูกระดึงนะครับผม ตรงตรงตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงตรงตรงมาเลยตรงมาเลย ได้ตรงกันได้ฟ้าเลี้ยวตรงตรงมาเลย ตรงไปอีกตรงไปอีก เอาเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ก็ระยะทางประมาณ30 โลนะครับผม
ไทยครับส่งสัญญาณถึงโซเชียลข้างหลัง
ไปถ่ายรถเข้าไหม
ผู้ใดบอก
เสีย
ยังอยากซื้อฝากกันเบิดเว้ย
เปิดไทยเปิดไทยเร็ว
บางอย่างเลย เฮ้ยเรื่อยๆคุณนะ
ค่อยๆเด้อมองได้มีต้นไม้จอด เดี๋ยวถาเพื่อนนะ
เดี๋ยวรถวันมาอยู่ เปิดกระจกลงดิ
เปิดกระจกลงน้ำ
ไปไป
ไป
โอ้ยไปเร็วไร
ก็ได้ใช้รถตัวเองนะครับผมก็รถทีมงานนะครับไม่ว่างนะครับผม เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ เบาๆว่าเราจะถึงได้วะ
ดูเหรอ
รุดแล้ว ไม่รุด
เอ้ยมาเลย
ใส่ห่างเลยใส่ห่างเลย
ตรงตรง มาเลยมาเลยมาเลย
เอาไปเอาไป ไปไปไป
สีไปเลย ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
พอแล้วถุงมือกูตกทั้งหน้า กูพอแล้วถุงมือกู
รู้เลย
ตกทั้งหน้ามองกูจอดลงไปเปิดประตู
ตรงมาเลยตรงมาเลย เกี่ยวข้างนี้หน่อย เออ มาตรฐานเลย
ก็ระยะทางประมาณ30โลนะครับผมก็จะออกถนนใหญ่ก่อนนะครับค่อยจะขึ้นรถนะครับ ก็รถนะครับแรง150แรงม้านะครับผม แรงข้าวแรงข้าวไม่ใช่แรงม้าครับ โอ้เขาเนี่ยลูกใหญ่แต่ว่า
เขากับหน่วยมา
วิวนะครับ โอ้แมนแมนบ่วะ เขาลูกใหญ่นะครับลูกนี้นะครับผม
เสียงว่าอย่างนี้หน่อย
เบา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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว เอาคล้องแหละไปย่ำมันเลยขาด เห็นแล้วย่ำอยู่หัน
เออเห็นอยู่
บอกแล้ว ตบจนมาฟ้าทายบุ้มเลยนี่ เราไปย่ำมันเลยขาดเลยเห็นแล้วย่ำอยู่หัน บอกเลย
ไอ้เขาบอกข้างไฟสวนเขาออกข้างไง อันเฝ้าเจ้าก็ขี่เราไปจอดกูเลย
<laughs>
เขาที่บอกใครบอกผัวอยู่นี่
มันจกขึ้นไกลว่ะ มันก็ห่างกันไกลแต่ว่าหันว่ามันจะจ่อมัน มันกระจกหลังอยู่
ทำกันก็ไปนั่นบอกว่ากระนวดเดินไปทาง
ถ้ามันอันนี้เราจะย่ำมันแม่รถก็ขาดตัว
เฮ็ดด้วยมันดีอะ
ยิ่งไม่มาดิ
เราไปย่ำมันเลยขาด ก็เดี๋ยวเราติดตามชมตอนถึงที่นะครับผมนะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็อยู่กับตอเตอร์นะครับผม <laughs>
เดี๋ยวต่อตีเหี่ยวเลย
แฟนน้องเนมนะครับ
โอ้ยหาบอกไป ทัวร์ไปทีไปเลย
<laughs> หรือเปล่า
อย่าหาบอกไปทัวร์ไปทีปานาน
เอาเปล่า
กับบ่ล่ะ
<laughs> ป่าบักขามมันวะวัดป่า ยังก็
สายไฟ
ยังก็เฮีย
สายไฟสายไฟ
สายห่างสายห่าง
ตามมายังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปถามมาใส่ห้างว่าง เอาเรื่องสายไฟ
ด้านบนน่ะมันวิดบ่ วัดยังไงเฮีย ก็เป็นจุดตรวจนะครับผมก็เป็นวัดใหญ่นะครับ
ว่า
ไป ก็ทางเข้าวัดนะครับผมก็เป็นจุดตรวจ ครับครับ
วัดมะค่า
มา มา ไปทางไหนล่ะปลาปลาขามเวียดนาม
ป่ายังเกาะ จะไปถามรถ ป่าบักขามเสียงเขาบอกไทยยังไงวะเขาจะบอกไทยเลย ป่ามะขามเวียดนามป่าบักขามเวียดนาม ทุย ดินพัน